สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา
ติดอยู่ข้างหลังครับ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
มัดตลบัดแท่น
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ไอ้เวลาเพื่อน จากตรงนี้เลย ครับยังอยู่เลยครับ
ค่ะเชิญคุณวิชา
จะว่า
รุ่งสกุลจุดเทียนด้วยค่ะ ส่องตามที่
จุดตรงนี้นะครับเอาไปเช็คก่อน เอาไปเช็ค ครับ แล้วก็ไปจุดตรงนู้นครับ นั่นเทียนชนวนเดี๋ยวจุดตรงนี้เลย จำชื่อ
วันนี้เอาด้วยนะ มันจะติด
รู้ครับ
เปิด
ไม่แน่ ครับ
ทำพิธี
เราดูลมแรงเราดูลมแรงแล้วหมุนลมหนีเลย
เปิดทำพิธี
ไม่เหมือนว่า
ที่เราจะทำบุญกันต่อไป
ติดดูไว้เลยครับติดดี
วันนั้นก็เจริญพรญาติโยม พุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้เป็นวัน เข้าพรรษา
ครับ
ตามพระวินัยพุทธบัญญัติวินัยมุขชั้นสอง สมเด็จพระมหากรุณาเจ้า องค์พระจอมเกล้า ได้ ตั้งให้พระภิกษุสามเณรที่บวชในพุทธศาสนา ทำบุญ เข้าพรรษาโดยเฉพาะพระภิกษุสามเณร ที่บวชในพุทธศาสนาได้จำพรรษาไปดูบุญ3 เดือน คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง ครบ3 เดือน เทศกาลบุญจำพรรษาห้ามไม่ไปเที่ยวที่ไหน ไปอยู่ที่ไหนต้องมารวมที่วัดใดวัดหนึ่ง มีกุฏิอยู่เป็นอาศัยตัวเป็นที่อยู่ เฉพาะตนเฉพาะตน เพื่อบำเพ็ญสมณธรรม ญาติโยมพุทธบริษัทมารับทำบุญ ร่วมกัน มีการ ในวัดในว่ามีการแสดงธรรมเทศ นา โดยเฉพาะวัดเราวัดมันจุลวาส มีการแสดงธรรมมีเจ้าของกันมีพระภิกษุแสดงธรรมมีเจ้าของกัน มีสวดรับเทศ สมัยอาตมายังว่าอยู่ใหม่ๆก็เจริญมาก ว่าเราอุบาสิกาอุปถัมภ์เป็นนั้น พระภิกษุสามเณรเป็น30-40 องค์ และ มีแขกสวดรับเทศ สวดสารพันญาเสียงไพเราะเพราะพริ้งไม่เหมือนทุกวัน นี่ที่องค์มาที่องค์มามันสวดองค์เดียว และไม่ก็ได้ยินด้วย มันของศรัทธาความศรัทธาเลื่อมใสมันก็ย้อนไป เพราะฉะนั้นจึงขอญาติโยม ช่วยกันส่งเสริม พระพุทธศาสนามาฟังเทศน์ฟังธรรม วันนี้จะได้พูด เป็นพระเทศน์รอย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัทธาทนังสีลทนังหิริโอตัปปิยังทนัง พุทธาทนังสรณัญจาสังโฆจาปัญจเวสัตตมังคลัง ยัตตะเตตาตนานัตติจิตติยาปริสัตวา ตามพระบาลี เรียกว่าอริยทรัพย์เจ็ดประการ ตามหลักพระพุทธศาสนา คนเรามีทรัพย์สองประการ มีทรัพย์สมบัติมีเรียกตัวไรนาที่ดินที่ เงินทองข้าวของอะไรต่างๆนั่นเป็นทรัพย์ภายนอก ส่วนทรัพย์ภายในเจ็ดประการดังที่ได้กล่าววันนี้ มีศรัทธามีศีลมีสมาธิ มีศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะ มีศรัทธาการระดับกับฟังมีจาคะการระดับบริจาคมีปัญญา การระดับกับฟัง ถ้าว่าบุคคลใดมีธรรมเจ็ดประการนี้ผู้นั้นถือว่าไม่จน เป็นผู้ร่ำรวยในพระพุทธศาสนาเรื่องนี้มีนิทาน มาว่า มีบุรุษคนหนึ่งชื่อสุปพุทธะ เป็นคนขัดสนยากจน เป็นคนโล อน กับพระมาก วันนั้นจะได้ไปฟังธรรมที่พระบรมศาสดาทรงแสดง เรื่องอริยทรัพย์10 ประการ เกิดศรัทธาเลื่อมใสขึ้นมา หวังในจิตใจจิตใจหนักแน่นแต่ไปในจะเดินภาวนา ว่าโอ้พุทโธพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นอัศจรรย์อันแท้จริง อโหธัมโมพระธรรมเป็นที่พึ่งเป็นอัศจรรย์อันแท้จริง อโหสังโฆพระสงฆ์เป็นที่พึ่งเป็นอัศจรรย์แท้จริง ทั้งสาม อย่างนี้จะภาวนาตลอดไปนั้นจะภาวนาอย่างนั้น ยกความศรัทธาเลย เทวดา เห็นใน สุภพุทธานั้น ภาวนาเข้มแข็งจะทดลองดูสิ ว่าจิตใจจะรวดเร็วไหม ตอนนั้นเทวดาก็แปลงนิมิตเป็นบุคคลธรรมดา แล้วลงมา ขวางหน้าสุภพุทธะ จึงได้ตรัสว่า นายสุภพุทธะท่านเป็นคนขัดสนเกิดแคลนท่านจงภาวนา เหมือนที่ข้าพเจ้า กล่าวนี้แล้วก็ ข้าพเจ้าจะให้ทรัพย์มากมาย ไปกองให้ท่านสมบูรณ์พ้นทุกข์ ท่านภาวนาก็ว่าอาโหพุทโธพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าเป็นที่พึ่งของเราอาโหธัมโม พระธรรมไม่ใช่เป็นที่พึ่งของเราพระสงฆ์ อาโหสังโฆพระสงฆ์ไม่เป็นที่พึ่งของเรา เราจงตั้งจงภาวนา แบบนี้ แล้วเราจะให้ทรัพย์ สมบัติแก่เธอมากมาย นายสุภพุทธะถามว่าท่านเป็นใคร เทวดาบอกว่าเราเป็นเทวดา แต่ว่าเทวดานี่น่าละอายจัง ไม่รู้จักอะไร พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลักเป็นที่พึ่งกับร่างใจของเราทุกคน ท่านมาทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง เมื่อนายสุภพุทธะว่าอย่างนั้นแล้วก็ข้าพเจ้าไม่ทำขอท่านจงหลีกไป เทวดาก็หลีกไป ว่านายพุทธะ กล่าวเช่นนั้น หลีกแล้วไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ก็ลงวันนั้นนั้นก็ทับโยเทวดาก็ไปกล่าวไปเล่าเรื่องให้ฟัง ว่าจะไป บอกมานายสุภัททะว่าไอ้ภาวนาอย่างนั้นแต่ว่าทำตาม พระพุทธเจ้าว่าให้กันหมื่นกันแสนกันล้านคนพุทธะก็เชื่อมันหนักแน่นแล้ว จึงลงไปทำตาม ที่ท่านกล่าว นี่ก็แสดงว่า สัจจะหนักแน่น เชื่อมั่นในพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นจึงเอาประเทศนี้ เป็นอริยทรัพย์ ก็ฝากญาติโยมทุกคนพาไปปฏิบัติ ศรัทธาทนัง ให้มีศรัทธาหนักแน่น เชื่อมั่นเรามาเป็นมาวัดมาว่าเชื่อใจ เชื่อศีลเชื่อผลศีลผลทานเชื่อคุณงามความดี ตั้งมั่นไม่คลอนแคลนอย่าอาจารย์ศรัทธาศรัทธาจะไปเอียง เพราะฉะนั้นทุกคนมีศรัทธามั่นคง เชื่อแน่เชื่อนอนในพระพุทธศาสนา ศรัทธาทนัง มีศรัทธาเชื่อคำสอนเชื่อพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธามีหลายอย่าง อาจารย์ศรัทธาศรัทธานักเน้อในพระพุทธศาสนา ศรัทธา บางคนก็ ศรัทธา มาเร็วแป๊บเดียวหายแล้ว ศรัทธาปากเกิดลูกโคลนปากไม่แน่ ศรัทธาหัวเตา โผล่ไปโผล่มา เดี๋ยวก็หายไปศรัทธาลูกหลาน อวดลูกอวดหลานในพรรษาก้าวว่าวันบวชวันพระออกพรรษาก็หายไปเลิกกัน นี่เป็นภาษิตของท่านพระครูอาจารย์ วิไลบุญวัดเกษตรชลธี จะเทศให้ชาวบ้านฟังอยู่บ่อยๆเตือนสติ ศรัทธานั้นเพราะฉะนั้นเราศรัทธาเชื่อมั่นในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่รัตนังศีล เป็นเครื่อง ปกครองกายวาจาใจให้เรียบร้อย มีอานิสงส์มากใครปฏิบัติดีก็ได้รับอานิสงส์ สีเลนะสุคติงยันติสีเล คนจะมีความสุขไปสวรรค์ไปนิพพานไปสวรรค์ก็เพราะศีลสีเลนะโภคสัมปทา คนจะมีทรัพย์สมบัติมากก็เพราะศีลสีเลนะนิพพุติงยันติ จะไปสู่นิพพานได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมสีเลนะนิพพุติงยันติจะไปบุคคลจะนิพพานได้ก็เพราะศีล นี่ทรัพย์ข้อที่สองข้อที่สามวิริอันละอายใจ ไม่ทำบาป เพราะคนเราจะทำอะไรก็ตัวเองรู้อยู่เพราะฉะนั้นจะละอายตัวเองเนี่ยก็ไม่กล้าทำบาป เดี๋ยว ไม่กระทำบาปให้เกิดขึ้น ตาตนังสีลตนั หิริ โอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปเป็นเลยเป็นบาปเป็นกรรมของกระทำนี่เรียกว่า โอตตัปปะ สีเลนะนิพพุติงยันติ ปฏิภาณข้อที่สี่ เพราะฉะนั้นหิริโอตตัปปะ เป็นข้อที่สี่ จาก สุตตะฟัง เทศน์ฟังธรรมฟังอภิปรายฟังปาฐกถาธรรมของจากสัตบุรุษ นี่เป็นพระอุทัสสะ จาคะการเสียสละทรัพย์ บริจาคทรัพย์ให้คนไร้ คนยากคนจน ภิกษุสามเณรสมณพราหมณ์ นี่เป็นจาคะธรรม เพราะฉะนั้นอริยทรัพย์ ปัญญาข้อที่เจ็ดปัญญาคือความคิดความอ่าน สติปัญญาใช้พิจารณาทำอะไรดีทำอะไรผิดทำอะไรดีชั่ว นี่ตัวปัญญาเพราะฉะนั้น จึงขอฝากทรัพย์มาญาติโยมทุกคนที่ไปปฏิบัติใน อริยทรัพย์ทั้งสี่ประการเจ็ดประการนี้ ก็จะประสบความสุขความเจริญ เพราะฉะนั้นเราจะ อธิบายธรรมมาธรรมะมานี้ก็พอสมควรแก่เวลา น้ำเรื่องไม่เทศ เรื่องมาพูดไม่คล่องลืมนะลืมหลัง สติมันไปเหมือนแต่ก่อน เพราะฉะนั้นขออนุโมทนาสาธุการญาติโยมที่มาฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ พูดไปเพียงเท่านี้ก่อนขอตั้งใจใจนำไปประพฤติปฏิบัติตลอดพรรษา เพื่อบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบูชาพระธรรมบูชาพระสงฆ์และบูชาตัวเอง ให้ ประสบความสุขความสำเร็จความเจริญ ทุกคนจงเข้าไปสู่คุณงามความดี นาคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสิ่งประเสริฐที่สุดได้ พร้อมด้วย พอใจของเจ้ากันยกกันเทศในวันนี้เป็นวันประถม เป็นวันประถมทุกการเทศนาในพรรษา ที่นั่นพร ญาติโยม ทุกคนและเจ้าภาพทุกกันในวันนี้ประสบความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคศัตรูอันตรายต่างๆทุกประการ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ สตสมบัติสุขปฏิการ ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
เอวังเมกตา ติ
สาธุ
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปุเรนติสาคะรัง เอวเมว โตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆา ยุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒา ปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง อะคะโตเว ปัสสันนานัง อาคังธัมมัง วิชา นตัง อัคเค พุทเท ปัสสันนานัง ทักขิเน ยเย อนุตตเร อัคเค ธัมเม ปัสสันนานัง วิราคูปัสเมสุเข อัคเคสังเค ปัสสันนานัง ปุญญเขเต อนุตตเร ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา รัตนตยานุภาเวนะ สัทธาโสที ภวันตุเต ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ห่วงน้ำที่เต็ม ย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท อุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขอจิตผลที่ปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปูเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ จันโทปัณณะระโสยะถา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มะณิโชติระโสยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พลัง ธรรมะสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ อัคคะโตเวปสันนานัง เมื่อบุคคลรู้จักธรรมอันเลิศ อาคัมธรรมังวิชาณตัง เลื่อมใสแล้วโดยความเป็นของเลิศ อาเคพุทเทปสันนานัง เลื่อมใสแล้วโดยพระพุทธเจ้าเป็นผู้เลิศ ทักขิเนยเยอนุตตเร ซึ่งเป็นทักขิเนยบุคคลอันเยี่ยมยอด อาเคธัมเมปสันนานัง เลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศ วิราตุปาสเมสุเข ซึ่งเป็นความปราศจากราคะและความเป็นสุข อาเคสังเคปสันนานัง เลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศ ปุญญเขเตอนุตตเร ซึ่งเป็นบุญญาเขตอย่างยอด ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน รัตตยานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระ ตนไตร สัทธาโสธี ภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
เชิญคุณพิชาแล้วก็น้องไก่ร่วมถวายใบภาวนาค่ะ
มันหมดแล้ว
เนี่ยนี่ของเจ้าเนี่ยคุณจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ลงตรงนี้ได้
ผมในนามของ นายวิชา ยศกุลและครอบครัว ขอขอบพระคุณ พระคุณ พระมหาสังวรคุณ หลวงตาผ่องนะครับและพระภิกษุสงฆ์ทุกรูป แล้ว ก็ อุบาสกอุบาสิกาทุกท่านด้วยนะครับ
ทำสมาธิไหมอาจารย์ นั่งสมาธิไหม
ไม่ได้
นั่งนะ
ครับ
นั่งนั่ง
คุณอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านด้วยนะครับที่มาร่วมบุญในวันนี้ และมาร่วมกันสวดมนต์ทำบุญ วันเข้าพรรษา ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่สิ่งที่ดีๆพบแต่สิ่งที่ดีๆและเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้านะครับ วันนี้ ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ
เราจะ
ต้องกลัวแต่ว่า อาจารย์เดี๋ยวทางนี้นะ นั่นสีเนอยู่ สีเน
นะโมค่ะ
ต้น ที่หนึ่งต้น ได้ตอนนั้นเลย
ทำได้เลยทำได้เลย
เดี๋ยว นั่งสมาธิด้วยกันนะคะ สัก
ที่จะหลวงพ่อรู้ไม่ได้เดี๋ยว
10 นาทีนะคะ